สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาปลูกองุ่น พันธุ์ไซมัสแคทนะครับ ซึ่งผมได้มาเมื่อวานนี้นะครับ นี่จะเป็น กิ่ง กิ่งติดตานะครับ นี่นี่ ของของไซมัสแคทที่ตรงนี้ แต่พวกนี้จะเป็น กิ่งป่านะครับ ซึ่งเขาเป็นเป็นกิ่งตอนนะครับ ปลูกยังไงให้เขารอดก่อนนะครับ ก็ วัสดุวัตถุที่ใช้ก็ ทั่วไปนะครับในบ้านที่เราหาได้ก็คือเอ่อ ขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวแล้วก็ กากมะพร้าวสับนะครับ ซึ่งซื้อได้ตามร้านขาย ต้นไม้ทั่วไปนะครับ แล้วก็ดินใบก้ามปูนะครับ ก็ เรามาผสมดินกันก่อนเลยนะครับ ผมจะ เอามาเลี้ยงในกระถางก่อนนะครับ เลี้ยงในกระถางแบบนี้นะครับ ให้ให้เขาให้เขาแตกตาออกก่อน แล้วถึงจะเอาไปปลูกนะครับ ไปปลูกจริง ผสมดินให้เข้ากันนะครับ ให้เขารอด ปลูกยังไงให้น้องรอด <laughs> ไม่รู้จะ ใส่มัดหรือจะไวรัสนะครับ <laughs> ก็จะพาปลูกตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ ที่เราได้ สั่งต้นพันธุ์มาที่เราได้ต้นพันธุ์มานะครับ ได้กิ่งพันธุ์ ใส่ดินใส่ในกระถาง แล้วก็ ถ้ากิ่งอย่างนี้เราก็เด็ดออกได้เลยนะครับ ใบที่มันอยู่ มันบัง เชือก ครับ ก็จัดระเบียบรากเขาสักหน่อย ดินกบเลยนะครับ ร้อยไปแล้วหนึ่งต้น อืม เราจะปลูกในนี้ เลี้ยงในกระถางอย่างนี้ก่อนให้เขาแตก แตกตานี่ตรงนี้นะครับนี่ตาองุ่น อืม ดินเหลือเราก็เก็บไว้ใช้ต่อนะครับ เดี๋ยวไปปลูก จริงกัน เดี๋ยวเรามาลดน้ำกันนะครับ รอบนี้สี่ต้น ไม่รู้จะรอดกี่ต้น <laughs> รดน้ำให้เต็มเลยนะครับรดน้ำให้ชุ่มๆไปเลย ต้นไม้จะงามไม่งามอยู่ที่ดินครับ ถ้าเราปรุงเขาดี ดินดี เขาก็จะงามนะครับ ก็เสร็จแล้วครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ก็เดี๋ยวรอเขาแตกประมาณแตกตาประมาณสักเอ่อ อาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์ครับประมาณนี้ ก็เดี๋ยวจะพามา ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะพาปลูกเลยครับ ปลูกจริงเลย อันนี้คือปลูกให้ให้เขา ให้เขาได้แตกก่อนนะครับ ให้ ให้เขาแตกตาก่อนแล้วถึงจะเอาไปปลูก แต่ค่าถ้าจะไปปลูกเลยก็ได้ แต่ว่ามันมันจะเสี่ยงนะครับ เพราะว่าเขายังเขายังอ่อนอยู่ ก็เลยจะปลูกให้ให้เขาแตกตาก่อนครับ ก็คลิปนี้ก็จบขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ให้น้องเขาแตกตาประมาณสักอาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์เดี๋ยวจะพาไปปลูกจริงนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็น ความรู้เพื่อใครที่อยากปลูกก็ลองดูได้นะครับ ปลูกง่ายๆ โอเค ขอบคุณครับ